สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้ครูสงกรานต์จะมาสอนนะครับ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สอง ชีวิตและครอบครัวนะครับ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเราได้เรียนไปจบแล้วนะครับ ซึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สองเราจะเรียน สามเรื่องนะ เรื่องที่หนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงทางเพศและการปฏิบัติตนที่เหมาะสม นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม นะครับ ถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ เรื่องที่สองที่เราจะเรียนก็คือครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทย เรื่องที่สาม พฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ นะในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะครับในวันนี้ก็คือ อ่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ อ่าเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ อ่าเพศชายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพศหญิงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เราจะมีวิธีในการปฏิบัติตน อย่างไรให้เหมาะสมนะครับ อ่ะ มามาเริ่มที่ การเปลี่ยนแปลง ทางด้านร่างกายของเพศชายเลยนะครับ เพศชายนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือมีพัฒนาการทางด้านร่างกายช้ากว่าเพศหญิงประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ อันนี้เป็นวัยเด็กนะครับ วัยเด็กวัยเรียน เพศชายจะมีพัฒนาการทางด้านร่างกายช้ากว่า นะครับโดยเฉลี่ยนะครับ นะ เพศชายจะมีพัฒนาการทางด้านร่างกายนะมาเท่ากับเพศหญิงประมาณอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี และก็จะเริ่มแซงผู้หญิง ในประมาณ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปีนะครับ เพศชายจะมีพัฒนาการทางด้าน ร่างกายที่เร็ว ใน ในประมาณอายุ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปีนะครับ มาดู นะครับ เพศชายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ที่หนึ่ง รูปร่างสูงขึ้น น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น แขนขา ไหล่กว้าง กล้ามเนื้อเป็นมัดกระดูก กล้ามเนื้อแข็งแรง นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยในเรื่องของ ส่วนสูงและก็น้ำหนักนะ และก็กล้ามเนื้อจะดูแข็งแรงเป็นมัดเป็นมัดนะครับ ถ้านักเรียนลองสังเกตตัวเองนะครับ อันที่สองเสียงแตกเสียงแตกเกิดจากอะไรครับ ถ้าเราอยู่ในวัยเด็ก เส้นเสียง นะเส้นเสียงของเราจะสั้นเพราะว่าอยู่ในกล่องเสียงที่มีขนาดเล็ก แต่ว่าถ้าเราเข้าสู่ วัยรุ่นนะครับ กล่องเสียงเราจะมีการขยายตัวและก็ทำให้เส้นเสียงของเรายาวขึ้น นะครับถ้ายาวปุ๊บจะทำให้ ความถี่ของเราน้อยลงความถี่ของเสียงน้อยลงทำให้เสียงทุ้มนะทำให้เสียงแตก นะครับอันนี้คือที่มาของเสียงแตกนะครับ ต่อไป มีหนวดเครามีขนขึ้นตามบริเวณแขนขาหน้าแข้งหน้าอกรักแร้และบริเวณอวัยวะเพศนะครับ อ่า ข้อที่สี่มีสิวขึ้นบริเวณหน้าอกหรือหลัง อ่าสิวเกิดจากการหลั่งฮอร์โมนผิวเกิดจากฮอร์โมนเพศนะครับฉะนั้น อ่า ฉะนั้นนะครับเรา ฉะนั้นวัยพวกเราควรจะมีการดูแลตัวเองที่พิเศษหน่อย นะครับ ถ้าไม่รู้จักการดูแลตัวเองจะทำให้เราในสิวเยอะแล้วก็มีกลิ่นตัวอะไรต่างๆมากมายนะครับ ข้อที่ห้ามีพัฒนาการทางอวัยวะเพศต่อมเพศจะหลั่งออกมาทำให้เกิดการสร้างตัวอสุจิและ สามารถหลั่งออกมาในขณะเราหลับเรียกว่าฝันเปียกนะครับ ฝันเปียกคืออะไรเกิดจากอะไรก็คือเกิดจาก ถ้า ถ้าเราเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ จะมีการผลิตตัวอสุจิเก็บไว้ในปริมาณที่มาก นะครับถ้ามีปริมาณที่มากจนเกินไปนะครับร่างกายของเราก็จะขับออกมา จะขับออกมาตอนไหนครับ ตอนในขณะที่หลับ นะครับจะขับ น้ำอสุจิออกมานะครับ อันนี้คือ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศชาย นะครับ ต่อไปมาดู การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศหญิงบ้างนะครับ หนึ่งเลย รูปร่างสูงขึ้นดูภายนอกคล้ายกับผู้ชายมากขึ้นแต่ว่าผู้หญิงจะมีเนื้อ นะไม่เป็นมัดแข็งแรงเหมือนเพศชายนะครับ อาจจะเป็นเนื้อที่นิ่ม นะเนื้อที่นิ่ม นุ่มนะครับ ต่อไปข้อที่สอง หน้าอกเริ่มขยายเต้านมขยายโตขึ้น สะโพกผายจึงทำให้ดูเอวคอด อ่าอันนี้คือเอวคอดนะครับ อ่าตัวนี้ขยายขึ้นนะครับตัวนี้ขยายขึ้นอันเขาเรียกว่าสะโพกแล้วก็บริเวณ หน้าอกเต้านม อ่ามีการเจริญเติบโตขึ้นนะครับ เพื่ออะไรครับ พร้อมสำหรับ อ่า เขาเรียกว่าพร้อมที่จะมีทายาทพร้อมที่จะ อ่า สืบ อะไร พร้อมที่จะมีทายาทและก็พร้อมที่จะมี ลูกมีหลานนะครับร่างกายจะมีการเตรียมความพร้อมนะครับทางด้านร่างกายเอาไว้นะครับ สาม เสียงแหลมเล็ก นะครับ ซึ่งอย่างที่ครูอธิบายไปของเพศชาย นะครับเพศหญิงก็จะมี เส้นเสียงที่สั้น เหมือนกันกับเพศชายในในวัยเด็กแต่ว่าเมื่อเข้าสู่ วัยรุ่นนะครับ กล่องเสียงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับเพศเพศชายเลยทำให้ดูเลยทำให้เสียงแหลมเล็กเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปข้อสี่ มีไขมันเพิ่มขึ้นตามไหล่หน้าอกแขนขาสะโพกทำให้ดูสมส่วนนะครับ และก็ข้อห้ามีขนขึ้นบริเวณรักแร้และอวัยวะเพศอันนี้เหมือนเพศชายเลยนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับพันธุกรรมกรรมพันธุ์ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่ด้วย ผู้หญิงบางคนก็ขนทั้งตัวก็มีนะครับ นะผู้ชายไม่มีขนก็มีนะครับซึ่งจะขึ้นอยู่กับพันธุกรรมด้วยนะครับ ข้อหกมีสิวขึ้นบริเวณใบหน้าหลัง นะเหมือนกันนะครับต้องมีการ ดูแลความสะอาดเป็นพิเศษเลยนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ด ต่อมเพศจะหลั่งฮอร์โมนออกมากระตุ้นให้รังไข่ตกไข่เดือนละหนึ่งใบทำให้มีเลือดออกมาจากช่องคลอดเรียกว่าประจำเดือน นะครับ ซึ่ง การมีประจำเดือนนะครับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่ครู ว่า นะว่าร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยเฉลี่ยนะครับ มีประจำเดือนก็ วัยรุ่นนะครับสิบสองปีขึ้นไปนะบางคนก็อาจจะป สี่ บางคนอาจจะป ห้า บางคนก็อาจจะป หก นะครับประจำเดือนเกิดจากอะไรนะครับซึ่ง แต่ละเดือนถ้าเข้าสู่วัยรุ่นหรือวัยเจริญพันธุ์ ร่างกายก็จะผลิตไข่ นะครับ เดือนละหนึ่งใบนะเพื่อพร้อมกับ การผสมของเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายก็คืออสุจิถ้ามีการผสมกันเขาเรียกว่าการปฏิสนธิ นะครับการปฏิสนธิเขาจะ อยู่ใน มดลูกเก้าเดือนแล้วก็คลอดออกมาเป็นทารกแต่ว่าถ้าไม่มีการปฏิสนธิกันไม่มีการผสม ไม่มีการผสมกันนะครับ เขาก็จะหลุดออกมาเป็นประจำเดือนนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศหญิงนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอ มาสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะครับให้นักเรียนไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือสุขศึกษาและพละศึกษาหน้าที่สิบหกและสิบเจ็ดด้วยนะครับแล้ว แล้วครูจะ ให้พวกเราทำใบงานนะครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จให้ถ่ายรูปส่งครูด้วย นะครับถ้ามีอะไรสงสัยอยากถามให้พิมพ์ถามครูได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ